อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูความลื่นนะฮะ เห็นไหมฮะ หมุนริ้วเลย มาดูรายละเอียดในส่วนต่างๆของรอกกัน เริ่มแรกมาดูที่แขนกันก่อนนะครับ แขนของเขานะครับจะเป็นแขนแบบแขนแต่งนะฮะ ตาแดกมีเสียงให้ ตัวรอกตัวนี้นะครับเขาก็จะให้เสียงคลิกปลาลากมาให้ด้วยนะครับ ได้ยินนะฮะเสียงคลิก มาดูในส่วนของ spool กันนะฮะ ค่าการปรับหน่วงของรอกนะฮะเขาจะให้มาถึง เก้า ระดับเลยนะครับ spool ของเขานะครับจะมีขนาดเล็กนะฮะ เจาะไล่เบามาให้อีกด้วยนะครับ แม่เหล็กมีทั้งหมด หก เม็ดนะฮะ มาแบบแนวตั้งนะครับ เห็นไหมฮะ รอบการหมุนนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นะฮะ มาในส่วนของสาย ศูนย์จุดแปด นะฮะ จะจุได้ถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยนะครับสำหรับ spool ตัวนี้นะครับกำลังเบรกที่เขาให้มานะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่ กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความลื่นนะฮะ เห็นไหมฮะ หมุนริ้วเลย ตัวรอกจะมีความเบามากนะครับ น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม สนใจสินค้านะครับ อยากสั่งมาไว้ใช้งานหรืออยากทราบรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมสินค้านะครับ กดที่ลิงก์ตะกร้าด้านซ้ายได้เลย เรามีบริการจัดเก็บปลายทางและส่งฟรีให้ด้วยนะครับ